สกูตเตอร์คันนี้เสร็จแล้วนะครับ 350 วัตต์ ความเร็วพอใช้งานได้นะครับ ก็ถือว่า พอประมาณนะครับกำลังดีนะครับ ไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้าเกินไป ตัวนี้ลูกค้าส่งโครงมาให้นะครับ แล้วก็ชุดหลังนี่ลูกค้า นำมาให้อยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่าเรามาเสริมเป็นดิสเบรกดัดหลังให้นะครับ แล้วก็ชุดหน้าแต่งไปจากร้านนะครับ จะมี โช้คหน้าแล้วก็ ล้อนะครับ แล้วก็ขาตั้งนะครับ โดยรวมก็สวยดีครับคันนี้เป็นรุ่น 8 นิ้วเดิมนะครับ ที่ จะมีปัญหาเรื่องคอนะครับ คอตัวนี้จะยาว ยาวเป็นพิเศษ นะครับ ก็ตอนนี้ก็เอามาแปลงจัดทรงใหม่ดูสวยไปเลยนะครับ โอเค คันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เบรก เป็น ABS นะครับ เบรกน้ำมัน เบรกหน้าเป็นสลิงนะครับ ขาตั้งแต่งนะครับ มือเบรก น้ำมันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ